ครับ
วันนี้ล่าสุดเลยนะคะเมื่อตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีศูนย์เฝ้าระวังและควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอ็ม ซี ซี นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดระยองได้รับแจ้งเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้ถังเก็บสารแก๊สโซลีนบริษัทมาบตาพุดแทงเทอร์มินอลจำกัดถนน ไอ แปด ทางเรือท่าท่าท่าเรือมาบตาพุด
ครับ
ที่ระยองค่ะก็มีตำรวจสภ.มาบตาพุดเดินทางไปตรวจสอบแล้วนะคะที่เกิดเหตุนั้นมีควันไฟดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามีเปลวไฟลุกไหม้บนถังสารโซลีน ขนาดใหญ่เลยนะถังขนาดใหญ่
อ่า
ซึ่งลุกไหม้อย่างรุนแรงเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บสามนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองมีการอพยพผู้ที่อยู่ภายในจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ออกมาในจุดปลอดภัยทีมดับเพลิงยังไม่สามารถดำเนินการดับไฟซึ่งเปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงมีเชื้อเพลิงเป็นสารอยู่ภายในถังขนาดใหญ่ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งก่อนเกิดเพลิงไหม้ซึ่งคนก็หวาดผวาเกรงว่าระเบิดก็พากันหนีออกจากพื้นที่กันจ้าละหวั่นตอนนี้แต่ว่าปัญหาตามมาคือกลิ่น
อืม
กลิ่นนะคะ เพลิงไฟควันดำเนี่ยลอยออกมาจากแท้งที่ระเบิดก่อนคือระเบิดปุ๊บ เนี่ยมันก็เกิดเพลิงสีดำอย่างเงี้ยปัญหาคือตอนนี้คือกลิ่น <coughs> แนะนำเลยว่าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยให้ออกจากบริเวณนั้น สอง ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นเลยต้องสองชั้นแล้วค่ะ นี่คือล่าสุดที่มาบตาพุดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ที่มาบตาพุดเพราะว่ามันต้องดำเนินการแก้ไขหลายอย่างคุณเป็นยอดหนึ่ง คือหาหาสาเหตุของการระเบิดแหละเพราะมันเป็นแก๊สโซลีน หาสองวิธีการดับ บ้านเราเนี่ยตอนนี้มีอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มันรุนแรงมากขึ้นเรามีเครื่องไม้เครื่องมือพอหรือยังเราได้มีการซักซ้อมผู้คนหรือว่าคือกลุ่มคนขึ้นมาพร้อมแล้วหรือยังอ่า
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราได้มีการทำโซนนิ่งกันใช่ไหมแต่ทำไมเวลาเราทำโซนนิ่งแบบเขตพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมอ่ะแล้วเรามักจะมีบ้านอยู่ใกล้ใครมาก่อนใครฮะ โรงงานมาก่อนหรือบ้านมาก่อนมันต้องเอาออกไปใช่ไหมเนี่ยอย่างเกิดเหตุคราวนี้
อืม อ่า ครับ
ชาวบ้านต้องหนีแล้วนะชาวบ้านต้องหนีนะอยู่ไม่ได้นะจ๊ะอืมอันตรายนะอันนี้จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของท่านนะคะ สวัสดีชาวโลกนะคะสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในในออนไลน์ของเรานะ YouTube ออนไลน์ของเราตั้งแต่เช้ามาเจอกบผู้กล้าอังคารพุธพฤหัสเจอพี่เด้ง
สีสันการเมืองแบบเด้งๆอ่านะครับ
สีสันการเมืองแบบเด้งๆกับคุณบุญระดมจิตดอนนะคะวันนี้ก็มาได้เรื่องข้าว
ครับ
มาต้องพูดว่าไวรัลมากเลยนะจากรายการคุณกนกเนี่ยที่นับคำเลยอะคำที่หนึ่งตักคำที่สองคำที่สามคำที่สี่
อืม <laughs> คุณภูมิธรรมใช่ไหมที่กินโชว์นะอ่า
ใช่คุณภูมิธรรมตัดตักมาเลยอืม
อ่า
เอาละเดี๋ยวเรากลับไปดูกันอีกนะคะว่าตอนนี้เออตอนนี้ไฟไหม้โรงงานรายวันเลยคุณบริลักษ์บอกใช่ค่ะอืม
ใช่ถูกต้องอืม ไม่น่าเชื่อ
สองเดือนนี้ไฟไหม้มากประสม
ไปดูไปดูเอ่อจากเพจต่างๆนะครับ เดี๋ยวทีมงานเข้าไปดูลิงก์นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นะครับเขาก็ส่งภาพส่งอะไรกันมาแล้วก็บางภาพก็จะเห็นเลยว่าตัวตัวไอ้โรงงานเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับตัวชายชายทะเลด้วยนะครับ
เนาะฮะ
มีภาพหนึ่งก็ของ เป็น Facebook กันนะครับ ของทางระยอง เนี่ยลองลองค่อยๆไปดูภาพกันนะฮะ
เดี๋ยวตามตาม เฟซบุ๊กทางระยองดูหน่อยนะคะ
อืมครับ ระยองน่าอยู่อะไรเนี่ยโซเชียลระยองระยองน่าอยู่
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาในรายการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กับพวกเราโอ้โห
ครับเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ย
เออ
ดูภาพนี้มันมันเห็นเลยนะว่าตัวโรงงาน ที่ว่าเนี่ยไอ้อะไรนะ ถัง
แก๊สโซลีนอืม
ขนาดใหญ่เนี่ยอ่าโซลีนอะไรโซลีนขนาดใหญ่เนี่ยก็
โอ้โห
อ่า นะครับ
ภาพนี้นี่น่ากลัวนะ
อืม ครับ
คือมีทะเลระยองมีประชาชนเด็กแล้วก็ไฟไหม้คือมันจะทำให้เกิด
แล้วตอนนี้ตอนนี้ Facebook ของของระยองเนี่ยหลายๆ
ผลเสียในอากาศ
Facebook อ่าเป็นเป็นเพจ Facebook นะครับก็กำลังติดตามเรื่องของภาพต่างๆนะฮะที่
อืม
ที่เป็นภาพเอ่อเป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยอ่าเขาก็ถ่ายจากมุมอื่นๆนะฮะ
อืม ใช่มันจะเกิดฝุ่นนะคะฝุ่นควันต่างๆนานานะคะ รถส้มระยองเลือกก้าวไกลใช่ค่ะใครเลือกอะไรได้หมดแหละคุณ แต่ขอให้พวกคุณได้ดูเถอะว่าพรรคก้าวไกลทำอะไรบ้าง นายกมีไว้ทำไมมีไว้แถลงข่าวตอนที่ สมาชิกในรัฐบาลลาออกนะคะ พูดซะเร็วเลยพูดก่อนเลยไม่ยับยั้งเลยไม่ให้โอกาสได้ยับยั้งเลยคุณบุญยอด
อันบอกขอเนี่ยของเอ่อประชาสัมพันธ์ระยองก็มีนะครับ
เออ
ประชาสัมพันธ์ระยองนะเป็นเพจนักข่าวนะฮะสำนักงานประชาสัมพันธ์ระยองชั้นสามซึ่งอยู่ศาลากลางจังหวัดระยองก็ขึ้นขึ้นขึ้นตัวคลิปต่างๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นภาพเลยว่า
ส่งลิงก์ส่งลิงก์ไปให้ให้ให้พี่เป็ด
มีการว่าตัวของตัวโรงงานนี้มันอยู่ใกล้กับบรรดาชายหาดทะเลนะครับแล้วบอกว่าสั่งชัตดาวน์อพยพคนบริเวณใกล้เคียงแล้วด้วยนะฮะ ครับแล้วก็กลุ่มควันนิคมมาบตาพุดเก้าพฤษภาคมหกเจ็ดนะก็ลงมาเมื่อตอนเกือบเกือบสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะสวัสดีตุ้ยครับจากสงขลาครับสวัสดีนะ ระยองเลือกก้าวไกลใช่ค่ะระยองเลือกก้าวไกลต้องแจกหน้ากากอะไรนะคะตอนนี้คือออกจากออกจากพื้นที่ไปก่อน เออคุณลุงป้ากับน้องหมาอยู่ระยองสารเคมีที่ไม่เป็นสารอันตรายเป็นสารอะโรมาติกโอ
อืม
เป็นสารอะโรมาติกนี่มีคนมีคนระยองรายงานมา ใน ในในในเพจของเรานะคะคุณสมบูรณ์สมคมบอกว่านี่เป็นบริษัทลูกของปตท.
อืมครับ
นะสวัสดีค่ะจากเนเธอร์แลนด์ค่ะคุณพันธิดา
ไปดูอีกอีกอีกเพจหนึ่งแจ้งข่าวเมืองระยองมหาชนเนี่ยเขาก็จะทำเห็นเป็นแผนที่เลยนะฮะว่า มีแผนที่เป็นกราฟิกให้เห็นว่าตัวโรงงานนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
คุณพนัสกรวงพิทักษ์มาบตาพุดแท้งอยู่ติดทะเลค่ะเป็นพื้นที่ที่ถมทะเลลงไปอ๋อ
อืม เราไปดูอ่ะเป็นอนุรักษ์อะไร จักรรัตน์นะฮะ
ค่ะใครอยู่ที่ระยองนะคะเข้ามาดูใน
อนุรักษ์จักรรัตน์ ครับ
YouTube ของเราอ่า
อ่าเนี่ยนี่ขอบคุณนะครับต้องต้องขออนุญาตนำเอาเพจต่างๆที่ถือว่าเป็นเพจสาธารณะอยู่แล้วนะครับมาช่วยกันให้ให้เห็นว่า ระยองตอนนี้เป็นยังไงบ้างแจ้งข่าวเมืองระยองสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคม
ลูก ลูกศรที่ชี้ลูกศรที่ชี้คือชี้จุดที่เกิดเหตุถูกไหมคะ อันนี้เป็นการเนี่ยเมื่อกี้คนระยองบอกว่า มาบตาพุดเนี่ยแท้งอยู่ติดทะเลเป็นพื้นที่ที่ถมทะเลลงไป
ลูก ลูกศรนี้เห็นว่าเป็นทิศทางลมให้เห็นว่าทิศทางลมเนี่ยมันเป็นตะวันออกเฉียงใต้พัดไปตะวันตกเฉียงเหนือนะครับและจุดที่
อ๋อ ค่ะ
mark location ของแท้งนี่ก็คือสีสีแดงสีแดงพื้นเหลืองเนี่ย
ทิศทางลมอืม
ก็คือตัวของแท้งนี้นะฮะและทิศทางลมเป็นเข้ามันพัดเข้า
ค่ะ
อืม
โอ้พัดเข้าไปข้างในเมืองเนาะ
ครับ เราจะเห็นว่าก็มี มีความหนาแน่นพอสมควรนะครับนะของชุมชนตรงนั้น
อันตรายนะคะอ๋อควันคุณรุ่งรัศมีบอกว่าควันเข้าเขตเมืองค่ะพี่ปอง
อืมครับ
ตอนนี้บ้านตอนนี้คุณกะกะกรามตาบอกว่าบ้านอพยพเด็กกับคนแก่แล้วครับคุณบอมบี้บอกว่าพัดเข้าชุมชนเลย
อืม
เอ่อควันเข้าเขตเมืองแล้ว
อืม
เอ่อ
ครับเราจะมีอ่า
ไทเกอร์คิมบอกว่าถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้
จะมีมีคลิปเป็นคลิปด้วยเป็นอะไรด้วยนะลองดูครับ
แสดงว่าลมพัดเข้าในพื้นที่
ครับ อ่า
ขอให้ทุกคนในพื้นที่ปลอดภัยส่งข่าวมาได้นะคะส่งข่าวเข้ามาได้เลยนะคะ คนระยองก็ดูเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมครับครับ ก็ขอแสดงความเป็นห่วงนะครับแล้วเจ้าหน้าที่คงจะรีบดับเพลิงหรือว่าเข้าไปสกัดตรงต้นเพลิงให้เร็วที่สุดนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ